นะครับไปดูทางด้านของวอลเลย์บอลโปรชาเลนจ์นะครับทีมแชมป์เป็นสโมสรเมืองพล วี ซี ครับที่คว้าแชมป์รายการนี้ไปครองได้สำเร็จครับ วอลเลย์บอลลีกอาชีพโปรชาเลนจ์ สองพันยี่สิบสาม นะครับรอบชิงชนะเลิศที่อาคารกีฬานิมิบุตรสนามกีฬาแห่งชาติเพื่อหาทีมขึ้นไปเล่นในไทยแลนด์ลีกฤดูกาลใหม่ที่จะเปิดขึ้นในเดือนหน้านะครับทีมชายครับรอบชิงชนะเลิศสองทีมเนี่ยได้ขึ้นมาเล่นในลีกอาชีพแน่นอนแล้วนะครับเมืองพลซิตี้ทีมจากขอนแก่นในชุดสีดำพบกับ อาร์ เอส ยู วี ซี หรือทีมมหาวิทยาลัยรังสิตนั่นเองนะครับทั้งสองทีมก็ส่งเข้าแข่งครั้งแรกแล้วก็ชิงชนะเลิศได้สำเร็จทั้งสองทีมพร้อมผ่านขึ้นไปเล่นในลีกอาชีพไทยแลนด์ลีกฤดูกาลใหม่ต่อไปนะครับโดยคู่ชิงก็เป็นทางด้านของหนุ่มเมืองพลของโค้ชเอมม่าอนุเชษฐ์ดำด้วงโรมนะครับที่มีทางด้านของธนทัศน์ทวีรัตน์และอัศนพันธ์จันทจรนะครับสองดาวตบทีมชาติไทยครับเอาชนะไปได้สามเซตรวดครับ ยี่สิบห้าต่อสิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบสาม แล้วก็ ยี่สิบห้าต่อสิบหก สโมสรเมืองพลซิตี้คว้าแชมป์โปรชาเลนจ์ตั้งแต่ครั้งแรกที่เข้าร่วมแข่งขันนะครับแล้วก็สิทธิ์ขึ้นไปเล่นในไทยแลนด์ลีกเช่นเดียวกับทีม อาร์ เอส ยู วี ซี นะครับส่วนอันดับสามในปีนี้เป็นศรีสะเกษ วี ซี ที่ชนะพยัคฆ์สวนสุนันทา วี ซี ไปสามต่อหนึ่งเซตแต่ก็อกหักไม่ได้ขึ้นไทยแลนด์ลีกทั้งคู่ครับ